เมื่อผ่านกำแพงประตูวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีเข้าไป จะเห็นพระอุโบสถมีขนาดใหญ่โตมากและเหลือแต่ผนังทั้งสี่ด้าน แต่ก็ไม่สมบูรณ์นัก ด้านหลังพระอุโบสถคือปรางประธานองค์ใหญ่ ก่อด้วยศิลาแลงตั้งแต่ฐานถึงหน้าบัน เหนือขึ้นไปเป็นอิฐจนถึงยอด ตอนหน้าปรางมีมุกยื่นออกมา ลักษณะเป็นปรางที่ผิดไปจากปรางเขมร แต่ก็คงศิลปะเขมรแบบบายนอยู่ ที่เห็นชัดคือลวดลายปูนปั้นตกแต่งองค์ปราง ซึ่งทำให้เข้าใจว่าปรางองค์นี้ได้สร้างขึ้นเมื่อคนไทยมีอำนาจในภูมิภาคนี้แล้ว ที่หน้าบันจะเห็นภาพพระอมิตาประทับบนดอกบัวมีก้านในสวรรค์สุขาวดีตามคติพุทธมหายาน สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน